โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วหนึ่ง ดูก่อนนะ ตัวใหญ่ด้วยครับ ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ เบ้อเร่อเลย โอ้ เบ้อเร่อเลย สวัสดีครับน้าๆที่เข้ามารับชมช่อง NK สายล่าครับ วันนี้พามาดักหนูครับ มาตีมาดักหนูเนาะพอดีมีขุยหนูครับ ขุยใหม่ๆเลยนี่ครับ นี่ครับ รูมันครับ เป็นป่าหญ้าขนครับ มาว่าจะมาใส่บ่วง นี่ครับผม มีบ่วงก็เป็นไม้เสียบปลาดุกครับทำง่ายๆ เดี๋ยวมาวางบ่วงกันดีกว่าครับ พอดีเจอขุยแถวกอต้นกล้วยนี่รูใหม่ๆนะครับนี่ นี่ครับทางรอยกัดหญ้าครับ รูเดี๋ยวมาใส่บ่วงกันครับ นี่ครับบ่วงที่ผมดักก็จะประมาณขวดลิปโพได้ครับ ไม่ใหญ่มากเนาะ เคยทำบ่วงใหญ่แล้ว ทีนี้หนูมันรอดครับ มันชนแล้วมันหลุดไปก็ทำให้มันเล็กนะครับ ให้มันหัวมันเข้าได้ก็ ให้มันเข้าแล้วติดเลยเนาะพอดีกับหัวมันนะครับ นี่มันอยู่ใกล้เล้าเป็ดครับ มีเป็ดเขาเลี้ยงเป็ดอยู่ตรงนี้เนาะ มันเป็นป่าหญ้าขน เป็นบ่อเก่าครับ เขาก็เลี้ยงเป็ด ทีนี้น้ำมันแห้งหมดแล้ว หนูมันก็มาอยู่ครับ ก็มาหาดักครับเพื่อได้ตัวเนาะ นี่ก็รู้ครับ ทางหนูครับผม ระหว่างหลุมทางเนาะ ทางใหม่ๆ นี่ครับ ดูตามขุยตามอะไรฟ้าไปหมดเลยครับหนูทั้งนั้นเลย หนูมันหากินหอยกินหญ้าเนี่ยครับรอย ตีนซะไปหมดเลย นะครับรูทั้งนั้นเลย นี่ก็รูครับ แล้วดักหน้ารูครับเพราะว่า เป็นทางบีบเนาะ ทางอื่นไม่มีเลย ต้องดักทางหน้ารูครับ โอเคครับ ดูทางครับ ยังใหม่กิ๊บเลย ใหม่มากครับดู เดี๋ยวดักหน้ารูมันนะครับ เรียบร้อยครับดัก ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หลัง ประมาณนี้ครับ ก็ดัก หนูกลุ่มเดียวนะครับป่าหญ้าขนเนาะมีอยู่กลุ่มเดียวนี่แหละครับ เดี๋ยวตอน ทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่า จะหมานไหม เดี๋ยวคอยดูกันครับใส่บ่วงครับ ดักกันทีๆนี่แหละครับ ทางมันวนไปวนมาเนาะ ก็มันต้องหากินเดินเข้าเดินออกนะครับเดี๋ยว เราจะมายามตอนประมาณทุ่มสองทุ่มครับ โอเคครับรอติดตามชมครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มแล้วครับ เดี๋ยวมาเดินดูกันครับ ทีนี้บรรยากาศ ค่อนข้างแจ้งครับมันติดกับโรงงานเนาะ อยู่แถวหน้าบ้านนะครับ10 กว่าหลังครับ ดักไม่เยอะ ไม่ทราบ ไม่แน่ใจว่าหนูมันออกหรือยังเนาะ ยังนิ่งๆอยู่เลย หนูมันน่าจะออกดึกนะครับ รอยหนูวิ่งผ่านนะ กลับนี่ครับ รอยหนูวิ่งผ่านเนาะวิ่งชนนะ กับนี้หนูมันวิ่งแล้วมันรอดครับ เรียบร้อยครับวางเหมือนเดิม มันมีรอยหนูวิ่งผ่านครับ เดี๋ยวมันต้องชนแน่ รอดูไปครับอันนี้3กลับเนาะ ยังไม่มีหนูวิ่งชน เดินดูกันต่อครับ นี่ขยับครับโดนครับ อันนี้กลับ ลั่นนะครับ ลั่นครับอันนี้โดนครับ หนูใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ หนูตัวไม่ค่อยใหญ่ครับไม่ใหญ่ครับ ไม่รู้จะขาดไหม ครับ มาแล้วครับแต้มแรก ดูกันต่อครับได้1แต้มเนาะ อันนี้ยังไม่มีรอยหนูวิ่งครับ เสียงดังนิดนึงเนาะ เพราะมันอยู่กับติดกับล้าวเป็ด ตรงนี้ก็ยังนิ่งอยู่ครับ นี่ยังนิ่งอยู่ครับ มีรอยหนูครับ มีรอยหนูชนเนาะเดี๋ยวผมขยับใหม่ ทางมันดักยากครับเป็นทางใหญ่เนาะมันไม่ค่อยมีช่องบีบ ร่องเข้ามานะครับบ่วงมันก็จะลอยอย่างเงี้ย นี่ก็ยัง ไม่ติดเนาะ นี่ก็ยังไม่ติดครับ ก็ สรุปครับได้1แต้มเนาะ นี่ครับ สวัสดีครับนี่ก็ตอนเช้าแล้วเนาะ มายามหนูครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับหมายสภาพหมาย พุ่มหญ้าขน นะครับ ติดถนนนะครับเป็นหมายติดถนนเนาะอันนี้ตื่นสายหน่อย เลยมาดูกันครับ มีแล้วโดนหนึ่งแล้วครับนี่ครับหนูขยับหนึ่งครับ นี่ ได้ครับได้ตัวหนึ่ง โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วหนึ่ง ดูก่อนนะ ตัวใหญ่ด้วยครับ ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้เบลอเลย โอ้เบลอเลย ตั้มเบลอเลยตั้ม โอ้ บานเลยครับดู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  เบลอเลย เบลอเลย
มีงูบ้างป่ะ ขึ้นต้นเลย
ต้องให้มันพัน
อะไรติด อะไรมันดิ้นแม็กเลยก็โอ้โหตัวใหญ่ด้วยกันเลยว่ะ โอ้โหตัวใหญ่ด้วยว่ะ ตรงงูคงจะมันติดอีกตัว สัตว์เดี๋ยวกัดกล้วยกูตายหมด เอามึงเอาถุงผูกอะไรนักหนา มึงติดไว้กี่อัน
หลายอันเลย
ทำไมอ่ะมึงคิดว่ามันมีหลายตัวเหรอ
ทำไมอ่ะมันเป็นหนูคั่วเมื่อคืน
ไม่หลายตัว
ได้ตัวหนึ่ง
หนูแผงไหมฮะเมื่อคืนมึงมาแต่กูตื่นป่ะ ตัวขนาดเนี้ย
เล็กกว่านี้หน่อยหนูฟุกหนูแผงที่ไหนเรา
นี่ถ่ายไว้ป่ะเนี่ย
ถ่ายไว้
เนี่ยเนาะดูฮุกอ่ะ
เออ
เฮ้ยฮุกไม่ใหญ่อย่างนี้อ่ะ
โอ้ ตัวเบลอเลยครับดู
เอามึงไปดูละดิ
แกจับดิ
สัตว์กัดกู
แล้วก็จับไม้อันนึง
ไม่เอา
จับไม้ด้วย
มันกัด
ไม่กัดจับหัวมันจะไปดิ้นเลยจับแกได้ไงนี่ครับ ผลงาน ตัวเบลอเลย เดี๋ยวยาม
ดูดิ
เก็บไปเรื่อยครับ
ตรงไหนตรงนู้นมีป่ะ ตรงนู้นดักป่ะ
เดี๋ยวเก็บกับดักด้วย
ข้างหลังเนี่ย
นี่ครับโดนตรงนี้ครับ โดนตรงนี้ แล้วก็ไล่เก็บกับดักด้วยครับ สองอัน โอเคเราดูกันต่อครับ น่าจะตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวผมไล่เก็บกับดักก่อนนะครับ ได้3แต้มแล้ว มันมีรอยหนูยังวิ่งอยู่นะครับมันอยู่เป็นครัวครับรังเนี้ยเดี๋ยว ต้องดูก่อนปล่อยไปอีกสักพักหนึ่งก่อนแล้ว ว่า จะมีรอยหนูอีกไหมถ้ามีเดี๋ยวมาดักใหม่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไล่เก็บกับดักก่อนเนาะ ครับผม ตรงนี้เป็นอันสุดท้ายครับนี่ครับ นี่เป็นอันสุดท้ายเนาะที่ผมดักเมื่อวาน ตอนคืนโดนนะ นี่ครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยว ไซส์สวยๆอย่างนั้นเลยเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับตัวนี้ตัวที่4ครับสำหรับตอนเช้าเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนเดี๋ยวไปสรุปแต้มอีกทีหมดแล้วครับอันนี้อันสุดท้ายแล้ว โอเคครับ นี่ครับ4แต้มเนาะ สำหรับตอนเช้าที่ยามกับดัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อันครับ ถือว่าหมานครับกับดัก ไม้ ปลาดุกย่างครับ ก็ผม จะวางกับดักคือไม่เสียบให้มัน แน่นครับไม่ให้เสียบให้ติดดินแน่นเนาะ ก็เสียบหลวมๆมาแหละคือว่าถ้าหนูมันติดแล้วปล่อยมันไปพันหญ้าเลยครับ เพราะว่าผมทำไว้ ผมทำลวด ไว้ยาวเลยนะครับคือเอาไว้สำหรับให้มันพันเลยโดยเฉพาะเลย ปล่อยลวดให้ยาวไปเลย คือมันติดปุ๊บก็ ลวด มันยาวใช่ไหมทีนี้มันดึงไม้ติดก็ มันจะไปพันกับหญ้าครับ ทำให้มัน ไม้มัน ไม่หักเนาะไม่อะไรครับไม่ขาดง่ายเพราะว่ามันยาวลวดมันยาว ถือว่า สำเร็จครับ ก็ผมก็ เคยดักแล้วครั้งนึงครับแล้วก็เลิกดักมา 2-3 ปีแล้วเนี่ยอันนี้ชุดเก่าเนี่ยทำไว้หน่อยเดียวครับไม่ได้ทำไว้เยอะ ลวดม้วนเดียวก็มามัดมัดใส่ไม้ ก็ได้ผลงานครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง NK สายล่าด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเอาหนูไปทำก่อน โอเคครับ ว่าคลิปต่อไปติดตามด้วยนะครับผลงาน นี้ถือว่าหมานมากเลยครับโอเคครับสวัสดีครับ